ไม่ควรมีใครใหญ่กว่าสโมสร แมนยูฟันโทษพี่โด หลังเดินออกนอกสนามก่อนจบเกม ข่าวล่ามาแรงที่หลายสื่อพูดถึงเหมือนกันในวันนี้ คงหนีไม่พ้นข่าวแมนยูที่ได้ขอโทษพี่โดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสโมสรเนี่ยได้แถลงการว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดจะไม่มีส่วนกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่จะพบกับเชลซีในวันเสาร์นี้ และข่าวล่าสุดสื่อรายงานว่าพี่โดเนี่ยจะต้องไปซ้อมกับทีม U21 ไม่ได้ซ้อมรวมกับทีมชุดใหญ่การกระทำของพี่โดในรอบนี้กระแสของแฟนแมนยูส่วนใหญ่มักเข้าข้างสโมสรครับ เพราะว่าถ้าหากมองย้อนกลับไปในวันที่พี่โดยิงประตูที่ 700 ของเขา ทีมงานและนักเตะรุ่นน้องเนี่ยต่างพากันยินดีกับแก โดยก่อนที่แกจะซัดประตูปลดล็อกได้ ก็มีไอ้พวกน้องๆเนี่ยแหละครับคอยปั้นคอยป้อนจนสุดท้ายแกก็ยิงจนได้ ซึ่งตัดภาพกลับมาวันที่น้องๆพวกนั้นเนี่ยมันเล่นดีเล่นกันเป็นทีม เอาชนะทีมใหญ่อย่างสเปอร์ได้ แต่กลับเป็นตัวพี่โดเองที่เลือกจะเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักเดินออกไปนอกสนาม ไม่แสดงความยินดีหรือคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกน้องๆเหล่านั้น การกระทำในครั้งนี้แม้กระทั่งกองอวยพี่โดแบบผม ก็ไม่อาจมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่สามารถมองข้ามกันได้ครับหลังจากคำแถลงการของสโมสรพี่โดออกมาสำนึกผิดผ่าน IG ส่วนตัวของพี่แก ระบุเนื้อหาประมาณว่าผมคือคนคนเดิมที่เป็นมืออาชีพ และผมพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเตะเยาวชนที่โตขึ้นมาเล่นให้กับทีมที่ผมเคยสังกัด อย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีไปตลอด เพราะบางทีอารมณ์ชั่ววูบก็เอาชนะเราได้ ซึ่งในมุมของแฟนพี่โดอย่างผมเนี่ยรอบนี้แกผิดจริงๆครับ เพราะในฐานะนักเตะมืออาชีพ และเป็นนักเตะคนสำคัญที่เป็นซีเนียร์ของทีม การกระทำแบบนี้ถือว่าไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะนอกจากฟอร์มที่เราต้องรักษามาตรฐานและยกระดับการเล่นไปเรื่อยๆ อีกสิ่งที่สำคัญที่ทีมนี้จะต้องทำคือเราจะต้องรักษาสปิริตของทีมให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ ซึ่งการกระทำที่ไม่เป็นมืออาชีพในครั้งนี้มันได้กระทบกับบรรยากาศของทีมอีกรอบแล้วครับ ซึ่งพี่โดเนี่ยอาจจะต้องลดอีโก้ลงและวางตัวเป็นนักเตะซีเนียร์ที่ดีให้มากขึ้น การวางตัวที่ดีเนี่ยผมมักจะนึกถึงเคสของบาสเตียน ชวาสไตเกอร์และฮวนมาต้าเสมอเลยครับ เขาเหล่านั้นน่ามืออาชีพเอามากๆ ขนาดเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงขนาดนั้น แต่โดนดองไปนานยังไม่เคยปริปากบ่นสักคำ อีกทั้งยังคอยให้กำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆเสมอ ซึ่งพี่โดก็อาจจะต้องปรับตัวและต้องเรียนรู้ในการเป็นนักเตะซีเนียร์ที่ดีเหมือนคนเหล่านี้ครับ ในมุมมองของผม ผมมองว่าความสัมพันธ์ของแมนยูกับพี่โดเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างเป็น toxic relationship แล้วครับ อยู่ไปเจ็บไป ฝั่งพี่โดก็อยากลง แต่ก็มีข้อจำกัดด้านร่างกาย ที่มันไม่สอดคล้องกับแผนงานของลุงเทนฮาก แต่แมนยูก็ยังอยากเก็บเขาไว้ แต่เราก็ให้จำนวนเวลาลงเล่นตามที่เขาต้องการไม่ได้ สุดท้ายทางที่ดีที่สุดของทั้งสองฝั่งก็อาจจะไปจบลงกันที่การแยกทางครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องไปต่อ และไปแสดงความยินดีในวันที่แต่ละคนประสบความสำเร็จอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ ผมบอสแมนยู SHORTNOTE สรุปเรื่องแมนยูแบบเนื้อๆไม่เอาน้ำให้ฟังกันแบบง่ายๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ